สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้ขอเริ่มกันที่นี่เลยค่ะแทนแทนแทน ของขวัญปีใหม่จากใจพวกเราชาวช่อง สาม ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ปฏิทินปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้เนี่ยรวมพระนางกว่า ห้าสิบห้า คนเลย มีทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบตั้งโต๊ะ โอ้โห แค่ดูหน้าปกหกพระเอกหนุ่มเนื้อทองฝั่งเพชรก็ฟินไปสามโลกแล้วล่ะค่ะ
เป็นงานใหญ่ต้อนรับปีใหม่ สองพันสิบห้า ที่ช่อง สาม ปูพรมแดงให้ หก พระเอกคิวเพชรบลูไดมอนด์ ณเดชน์ มาริโอ หมากปริน เจมส์จิ บอยปกรณ์ เจมส์มา แท็กมือกันมาส่งความสุขให้แฟนๆ ในคอนเซปต์ใหม่ สีสันสดใส มุมมองกว้างไกล ก้าวสู่ทีวีดิจิตอล แต่ละคนแต่งชุดสดตามคอนเซปต์เดะยิ่งขับพลังแสงออร่าแห่งประสบการณ์ออกมาคมกริบ โดยเฉพาะสายตาหล่อชวนคลั่ง ใครได้เป็นเจ้าของขอให้เตรียมถังออกซิเจนก่อนสบตาหกหนุ่มบนหน้าปก เพราะอาจมีหยุดหายใจคามือ ขนาดภาพเบื้องหลังยังหล่อคมทะลุทีวีดิจิตอลกันเปรี้ยเปรี้ยแบบนี้เลยค่ะ
ปฏิทินปีนี้ก็จะให้คุณผู้ชมนะครับผมแฟนๆช่องสามได้เห็นเกี่ยวกับความ
ล้ำหน้า
แตกต่างความล้ำหน้าของช่องสามนะครับ
คมชัดขึ้นด้วยครับ
คมชัดขึ้นด้วยนะฮะ
พบกับความสดใสของเราได้ในปฏิทินนะครับผม
ติดตามชมรับรองว่าถูกใจแน่นอน
ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนเราก็ได้เห็นกันแล้ว เห็นพวกเรานี่แหละครับ ไม่ได้หายไปไหนไกลครับ ยังอยู่ในใจทุกคนเสมอนี่
สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ในราคาถูกมากแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจมาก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 ก็มาซื้อนี่เลยค่ะ ปฏิทินของช่องสามมอบให้กันนะคะ มีสองแบบภาพไม่เหมือนกันทั้งแบบตั้งโต๊ะแล้วก็แบบแขวนค่ะ หาซื้อได้ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น บี ทู เอส แล้วก็ Tesco Lotus ทั่วประเทศวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ส่วนตอนนี้มาที่อีกหนึ่งความแปลกใหม่ทางหน้าจอช่อง สาม ออกอากาศไปแค่วันแรกก็ฮอตสุดๆไปเลยละค่ะ กับอีกหนึ่งคู่หล่อต่างไซส์ เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการละครบู๊เลยนะคะ
กลายเป็นคู่บัดดี้ต่างไซส์ที่โดนใจคนดูตั้งแต่ on air ตอนแรกเลยค่ะ เพราะสองหนุ่มบอมอเล็กซ์วาดลวดลายสืบหาคนร้ายซื้อเศียรพระเถื่อนในละครสวยร้ายสายลับได้ลงตัวเหลือเชื่อ โดยเฉพาะหนุ่มอเล็กซ์ที่เปลี่ยนโฉมตัวเองได้สมจริงทุกบทบาท จากตลกปลายแถวจอมเอาตัวรอดมาเป็นไม้โจ๊กเกอร์ในหน้าค้าพระรายใหญ่ เพื่อเปิดโปงขบวนการขายชาติตัวจริงแบบเนียนสุดๆ แถมพอจับคู่กับสาวแพรพิชชาภา สาวต่อจวคนใช้บ้านนักธุรกิจใหญ่แต่เบื้องหลังสกปรก ยิ่งทำให้แฟนๆ ได้ฮาได้ลุ้นกันมันแน่ๆ เพราะทั้งคู่เหมือนกันทุกอย่าง อยู่ในโหมดคนบ้านเดียวกัน พูดภาษาอีสานด้วยกัน แถมต้องเป็นสายลับจำเป็นกันทั้งคู่ งานนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นคู่ฮาคู่ใหม่แน่ๆค่ะ
บูเยอะนะครับ บูเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
คือนึกว่าจะเป็นหน้าที่ของผู้กองกับคุณเมย์แต่พอบทมามันก็ไปด้วยกันก็เลยบู๊กันเป็นก็เลยมีฉากบู๊ของเราสองคนค่อนข้างเยอะครับฝากละครเรื่องสวยร้ายสายลับด้วยครับตื่นเต้นแล้วก็คนดูน่าจะลุ้นตามๆกันไป
ฝากพระเอกสูงยาวข่าวดีเฟิร์สเอกพงศ์วันนี้ขอควงสี่นำทีมแก๊งนางเอกสวยมาเท่แคทรินยาแจ็คกี้ชาคลีนโบเบญจวรรณพราวการัญชิดารวมพิธีบวงสรวงละครมือปราบสายเดี่ยวเรื่องราวบู๊แซบครบรสสะท้อนสังคมต่อต้านการค้ามนุษย์ของผู้จัดพี่ต่อวัชระแห่งค่าย Quiz and Quest ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ฤกษ์ดีไร้เมฆฝนผู้กำกับระดับปรมาจารย์อาชูเคอะเปิดตัวนักแสดงนำพร้อมหน้าซึ่งนอกจากเฟิร์สแคทแจ็คกี้โบพราวแล้วยังมีสองพระเอกอกแน่นหน้าซบดรีมณัฐนพและเบิร์ดกิติทัศน์รวมโดยสองสาวเปรี้ยวจี๊ดเจสซี่เจสสิก้านุ้ยเกษรินและบรรดารุ่นพี่ฝีมือคมกริบอาทิพี่ต้นจักริดตุ๊กชนกวนันท์ต๊อกสุภกรเอ็มอภินันท์ทีนสราวุธจอห์นบราโวและเอ็กซ์จตุรงค์แต่ละคนต้องอวดลีลาบู๊ดุเดือดร่างกายฟิตแล้วขวัญและกำลังใจก็ต้องดีด้วยช่วงยกมือไหว้ขอพรเลยได้เห็นความตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษแบบนี้
ก็ขอให้ละคร ดังๆ ขอให้พวกเราแบบเล่นละครกันอย่างมีความสุข แล้วก็ความสุขที่เราได้ได้ได้เล่นออกไปเนี่ยมันส่งไปถึงผู้ชมครับ
ก็จริงๆแล้วในเรื่องนี้เราก็บู๊กันค่อนข้างเยอะค่ะ ก็อาจจะมีขอเรื่องแบบไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะไปโดนอะไร คือเราจะโดนกันเองเนี่ยแหละ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้แค่บู๊นะคะ เรื่องนี้เขามี dance ด้วยนะคะ สาวๆแอบมี dance หมู่ด้วยนะคะ เป็นแบบว่า cover เป็น girl group อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ติดตามเพราะว่าสนุกแน่นอน
ได้เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องที่สองต่อจากหวานใจนายกระจอกก็ได้รับบทเจ้าชายตกบัลลังก์เลยค่ะสำหรับหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่เด่นคุณงามเนตรโดยงานนี้เจ้าตัวตีปีกพับๆเมื่อได้มาประกบนางเอกขายดีน้องแยมมัธิราในบทของนักร้องสาวเหมยเหมยที่กำลัง popular ที่สุดในดอกไม้ใต้เมฆละครแนวโรแมนติกดราม่าจากค่ายเป่าจินจงบรรยากาศวันแรกคึกคักมากๆเพราะเต็มไปด้วยหนุ่มสาววัยใสมารวมตัวกันพรีมพริมากับบทของจำปาสาวน้อยบ้านนาที่แอบหลงรักเจ้าชายทาวินรวมด้วยนนทนลบในบทลีโอนักร้องหนุ่มจอมเจ้าชู้คนรักของเหมยเหมยงานนี้ภารกิจต่อสู้กบฏเพื่อคืนบัลลังก์ของเจ้าชายทาวินจะสำเร็จลุล่วงไหมและเรื่องราวหัวใจสลับคู่สลับขั้วจะลงตัวหรือเปล่าต้องรอติดตามค่ะ
รับบทเป็นเจ้าชายทาวินดรนสกลสิทธิ์ครับผมเป็นเจ้าชายที่แบบ โดนโค่นบัลลังก์พ่อโดนโค่นบัลลังก์และโดนขังตัวผมก็เลยต้องแอบมาหลบตัวที่คณะเชิดสิงโตของเหมยและคุณพ่อของเขาครับแล้วผมเป็นเจ้าชายได้ครับผมเชื่อฮะ เป็นเป็นยามเป็นอะไรมาหมดแล้วครับครั้งนี้ขอเป็นเจ้าชายนะครับติดตามละครเรื่องดอกไม้ใต้เมฆนะครับผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหน้าใหม่ก็เต็มที่ใช่ไหม
ใช่ครับพวกเราเต็มที่แน่นอนครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับกับละครเรื่องดอกไม้ใต้เมฆครับ
ตอนนี้ก็เป็นโอกาสทองของแฟนๆนางเอกเนื้อนางกันแล้วนะคะ ที่จะได้ดูลีลาฟ้อนแง้นอันฮือฮาอีกครั้งหนึ่งในละครเรื่องเพลิงฉิมพลี ครั้งแรกเนี่ยก็ทำให้พระเอกนานไตรตะลึงตาค้างกันไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ณจังงังยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรแสนสวยจากคอมมิตอซินลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ